ไปครับ เดี๋ยวพาไป ฟังน้ำเสียงของตู้ลำโพงบลูทูธแบนด์พาสสิบนิ้วใบนี้ครับ ใบนี้ อายุก็ปีกว่าแล้วครับ ลูกค้านำกลับมา service ครับ พอดีช่วงสงกรานต์จัดหนักจัดเต็ม ทำให้เสียงแหลมขาด พลีชีพในหน้าที่ไปครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนเสียงแหลมใหม่ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไป รับชมรับฟังน้ำเสียงใสๆ เสียงโลแน่นๆ ไป เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับ ถึงแม้ว่า อายุใบนี้จะปีกว่า แต่ว่าน้ำเสียงพลังเสียงยังคงเหมือนเดิมครับ
เสียงคนลือแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนะพี่ที่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราบ่จักนำหน้าก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต้องต้อยหากเลือกละน้อยหากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านบอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหาร
ถึงแม้ว่าใบนี้จะอายุปีกว่าครับ แต่ว่า น้ำเสียงและพลังเสียง ไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมที่ยังคงความสดใสครับ แล้วก็เสียงโลที่ยังคงหนักแน่น พร้อมกลับไปสานต่อความบันเทิง สวัสดีครับ